แอ๋ว ณ คลองเจ้าสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกะหล่ำปลีทอดน้ำปลานะคะ วันนี้เราจะใส่หมูสามชั้นสับหยาบด้วยนะคะ มาเริ่มจากการเด็ดกะหล่ำปลีนะคะ กะหล่ำปลีเราจะไม่หั่นนะคะ เราจะใช้เด็ดเอาค่ะ เด็ดเป็นชิ้นๆนะคะ เพื่อเวลาผัดจะได้กรอบดีค่ะ กะหล่ำปลีพอเด็ดเสร็จนะคะ เราจะล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นไว้สักสักพักหนึ่งค่ะ เพื่อที่ว่าผัดออกมาก็จะกรอบนะคะ หลังจากนั้นมาลงมือผัดกันเลยค่ะ กระทะตั้งกระทะนะคะ เปิดแก๊ส แล้วก็เติมน้ำมันนิดหน่อยค่ะ นำหมูสามชั้นลงไปเจียวนะคะ เพื่อให้ได้น้ำมันที่หอมขึ้นค่ะ พอน้ำมันหมูจะหอมนะคะ หลังจากเจียวน้ำหมูสุกแล้วเราก็จะตักหมูขึ้นนะคะ วันนี้หมูเนื้อแดงเยอะไปหน่อยก็จะได้น้ำมันน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเติมน้ำมันพืชลงไปอีกนิดหน่อยค่ะก็ใส่กระเทียมเจียวลงไปผัดนะคะ ผัดให้เหลืองหอมเลยค่ะ พอกระเทียมเหลืองดีแล้วเราก็ใส่ผักนะคะ ผัดเอากระเทียมขึ้นมาก่อนนะคะ เดี๋ยวกระเทียมจะไหม้ค่ะ ถ้ารู้สึกว่าแห้งไปก็เติมน้ำได้นะคะ แล้วก็ใส่หมูที่เจียวลงไปค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำปลานะคะ เราจะใช้หัวน้ำปลานะคะ เทลงไปที่ขอบของกระทะเลยค่ะ เพื่อให้น้ำปลาโดนขอบที่ร้อนของกระทะนะคะ ก็จะทำให้เกิดกลิ่นหอมค่ะ ใส่น้ำตาลตัดรสนิดหน่อยนะคะ ผัดให้ผักสุกตามชอบเลยนะคะ เมื่อผัดเสร็จแล้วเราก็มาตักเสิร์ฟกันค่ะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ กะหล่ำปลีทอดน้ำปลาค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ